เอาละครับคุณผู้ชมที่อยู่ในมือของเราทั้งสองคนนะฮะทั้งผมแล้วก็อาจารย์สุภโชคณขณะนี้ก็เรียกว่าเป็นวัตถุดิบตั้งต้นหรือว่าสารตั้งต้นนั่นเอง
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ตรงนี้คืออะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็เป็นเส้นใยจากใบสับปะรดนะครับ ก็คือเอามาทำการบีบแล้วก็เอาพวกสารสีเขียวๆออกไปนะครับ
อ๋อฮะ ครับ
แล้วก็ทำการตากแห้งก็จะเป็นเส้นใยที่ลักษณะค่อนข้างยาวนะครับ
ฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทดลองถ้าเกิดเอาเส้นใยเนี่ยครับมาทำการตัดนะครับ แล้วขึ้นรูปเป็นก็จะได้กระดาษสับปะรดแบบนี้นะครับ
ครับ
เอาไว้คล้ายๆกับกระบวนการทำกระดาษสาครับ
อ๋อ
ใช้เป็นพวกกระดาษห่อของขวัญก็ได้นะครับ หรือว่าทำเป็นถุงตกแต่ง หัตถกรรมต่างๆนะครับ
ครับอันนี้มีความยาวเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ในห่อกระดาษนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็นเส้นใยจากใบสับปะรดเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันแล้วอาจารย์บอกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเส้นใยที่แข็งแรงเดี๋ยวขออนุญาตลองทดสอบดูนี่นะฮะคุณผู้ชมมันแข็งแรงจริงๆนะฮะมีความทนทานสูงนี่นะฮะดึงก็ไม่ขาดด้วยนี่นะฮะเพราะว่าอันนี้ผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอาจารย์
เอาอันนี้ยังครับ อันนี้คือเส้นใยเป็นสารตั้งต้นใช่ครับ
อันนี้ยังแต่เป็นสารตั้งต้น
เพราะว่าสับปะรดเนี่ยถือว่าเป็นเส้นใยจากธรรมชาติที่มีความแข็งแรงเกือบสูงที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ
อันนี้ก็คือเขามีคุณสมบัติที่โดดเด่นอยู่ในตัวอยู่แล้วและทีนี้พอยิ่งไปผ่านกระบวนการนะก็ยิ่งมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
น้ำหนักก็จะเบากว่านี้ด้วย
ใช่ครับ น้ำหนักของเซลลูโลสเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับเหล็กนะครับ
ครับ
น้ำหนักของมันเนี่ยเขาในภาษาวิชาการเขาเรียกว่าความหนาแน่นนะครับความหนาแน่นของตัวเซลลูโลสเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
1.5 กรัมนะครับต่อลูกบาศก์เซนติเมตร
อืม ครับ
ถ้าเกิดเทียบกับเหล็กครับเหล็กจะอยู่ที่ประมาณสัก 7-7.5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเกิดเทียบเนี่ยก็พบว่าไอ้ตัวเซลลูโลสเนี่ยมีความเบามากกว่าเหล็กประมาณ 4-5 เท่าเลยนะครับ
อืมครับและอย่างที่ถืออยู่ในมือผมณตอนนี้ไม่แน่ใจว่าใช้เส้นใยจากใบสับปะรดนี่เยอะขนาดไหนอาจารย์ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ในกระบวนการที่เราทำในห้องแลบนะครับหรือว่าห้องปฏิบัติการเนี่ยก็ใช้สัก
ครับ
20-50 กรัมนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องผลิตจำนวนมากเพราะว่าพอที่มันเป็นเส้นใยเซลลูโลสขนาดนาโนแล้วเนี่ยปริมาณมันจะเพิ่มขึ้นอย่างเยอะมากนะครับ
ครับ อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเตรียมแบบเป็น100 กรัมเตรียมเล็กๆก็เพียงพอใช้นะครับ
20-50 กรัมเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ไม่ถึง1ขีดอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่ถึงครับไม่ถึงแค่ครึ่งขีดครับครึ่งขีด
<laughs> ครึ่งขีดเท่านั้นนะฮะทีนี้ถามสักนิดนึงนะฮะว่าหลังจากได้ทำการวิจัยไปแล้วนะฮะได้มีการทดสอบยังไงบ้างไหมครับแล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไงพึงพอใจไหมฮะอาจารย์
ก็จริงๆหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับก็ได้มีกระบวนการทำวิจัยคือวัดความแข็งแรงและทำขึ้นรูปเป็นฟิล์มนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ในตอนแรกเนี่ยมีความตั้งใจไว้ว่าจะเอาเส้นใยเซลลูโลสขนาดนาโนนะครับขึ้นรูปเป็นแผ่นกระดาษใส
ครับ
แล้วก็มีการรวมกับพลาสติกนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปใช้งานในประเภทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ
ครับ
เพื่อใช้แทนหน้าที่ของหน้าจอทัชสกรีนหรือว่าใช้เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ
อื ม
เช่นหรือว่าแทนกระจกนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันมีความแข็งแรง แล้วก็มีความใสคล้ายกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็หวังกันว่าในอนาคตเนี่ยเซลลูโลสตัวนี้นะครับจะสามารถนำมาแทนที่กระจกได้นะครับ
ครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปสาธิตในตอนต่อไปถึงกระบวนการหรือว่ากรรมวิธีคร่าวๆในการเตรียมเส้นใยเซลลูโลสขนาดนาโนจากใบสับปะรดถามถึงที่มาที่ไปหรือว่าจุดเริ่มต้นสักนิดหนึ่งนะฮะที่อาจารย์ได้มีโอกาสได้เข้ามาคิดค้นพัฒนาสำหรับเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมตัวนี้นะฮะเป็นมาอย่างไรหรือว่าอาจารย์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่ไหนยังไงหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ก็จริงๆ ตอนนั้นผมได้ทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับของทุนรัฐบาลไทยครับในเมื่อสัก
ครับ
10 ปีที่แล้วครับ
ครับ
ก็ได้ไปศึกษาทางด้านเซลลูโลสครับที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็ในตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงบังเอิญว่าเป็นช่วงที่นาโนเซลลูโลสเนี่ยเริ่มมีการนำมาใช้จริงนะครับหมายถึงว่า
อื ม
ไอตัวเซลลูโลสขนาดนาโนเนี่ยเริ่มเอามาใช้ในการเสริมแรงในพลาสติกเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยทีเดียวว่า
ครับ
เซลลูโลสเนี่ยมันก็สามารถทำได้เหมือนกับวัสดุอย่างอื่นเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วประกอบกับพอกลับมาประเทศไทยนะครับ ก็มีกระแสว่าจะต้องเริ่มรักโลกนะครับ ก็มีกระแสเกี่ยวข้องกับว่าต้องทำการใช้พลาสติกให้น้อยลง
<laughs> ครับ ครับ
ประกอบกับประเทศไทยเนี่ยมีวัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตรค่อนข้างมากก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของงานวิจัยนี้นะครับ
อื ม ครับ
ว่าทำไมถึงมาทำเกี่ยวข้องกับไอตัวเซลลูโลสขนาดนาโนนะครับ
อืมครับจากวันนั้นที่เรื่องของพลาสติกกำลังมาแรง
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าเราได้รับโจทย์ใหม่เรื่องของรักโลกด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็เรียกว่าเอาพลังงานสีเขียวเนี่ยมาแปลงให้เป็นมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เรียกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเชื่อว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งถือว่าเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไทยเราณขณะนี้ด้วยทีนี้ถามถึงระยะเวลาในการคิดค้นแล้วก็พัฒนาสักนิดหนึ่งจากวันเริ่มต้นมาจนถึงวันที่สำเร็จตรงนี้ใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำอยู่นะครับ ยังเรียกว่าสำเร็จไม่ได้
ฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วครับ
ครับ
งานทำวิจัยเนี่ยคือต้องทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าพอได้ผลงานปุ๊บก็ต้องพัฒนาสมบัติของมันต่อไปนะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าตราบเมื่อไรก็ตามที่เราหยุดทำงานวิจัยแล้วเนี่ยหรือว่าหยุดพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยชิ้นงานของมันเนี่ยก็จะไม่มีการพัฒนาสมบัติต่างๆ แล้วมันก็เป็นความรู้ที่ค่อนข้างล้าหลังนะครับ
อืม อืม
ก็ตอนนี้เนี่ยถามว่า พอใจแค่ไหนนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าพอใจสำหรับการเตรียมได้ในระดับห้องแลบนะครับหรือว่าระดับห้องปฏิบัติการ
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็รอว่าจะมีการถ่ายโอนความรู้ไปสู่ภาคอุตสาหกรรมนะครับ ว่าจะสามารถผลิตได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม ครับ